รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท photohut group ประเทศไทยจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย photohut Group ศูนย์จำหน่ายกล้องและสมาร์ทโฟน
สนับสนุนโดยบูราโนรีสอร์ทสำรองห้องพักโทร 090 921 2031
อาจารย์รู้ไหมคะว่า
ครับ
สัตว์อะไรแปลกแต่ว่าน่ารัก
แปลกแต่ว่าน่ารัก
คอยาว
คอยาว
คล้ายๆอูฐ
อ่าฮะ
แต่ว่าขนเนี่ย ปุกปุยคล้ายๆแกะอาจารย์ทราบหรือเปล่า
อูฐกับแกะ
ใช่
กูด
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 กูดนี่คืออะไรคะอาจารย์กูด
อ้าวกูดก็แกะบวกกับอูฐก็เป็นกูดไง
กูด เล่นอย่างนี้
โอเคไหม
เล่นอย่างนี้ไปไม่ถูกเลยค่ะอาจารย์
อ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะ
อ้าวไม่มีเหรออ๋อแล้วจะพาไปไหน
อ่ะค่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปดู Alpaca ค่ะ
Alpaca
ใช่
ชื่อแปลกดี
ชื่อแปลกค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า
ครับ
Alpaca เนี่ยมันเป็นยังไง
งั้นพาผมไปดูเลยอยากรู้แล้วว่าเจ้า Alpaca เนี่ยมันรูปร่างหน้าตาแล้วก็น่ารักขนาดไหน
อ่ะ โอเค ค่ะ
โอเคไปเลยครับเชิญ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
สวัสดี
อ้าวสวัสดี
ค่ะ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์นี่นะคะคือหม่อมราชวงศ์พีรานุพงศ์พานุพันธ์ค่ะซึ่งเป็นเจ้าของ
ครับ
Alpaca Hill แห่งนี้ค่ะที่
อ๋อครับ
เราจะเข้าไปเยี่ยมชมที่นี่เนาะ
ครับ ครับนั้นเดี๋ยวเราเชิญไปข้างในนะครับรับฟังการบรรยายก่อนนะครับวิธีการเข้าชม
ครับ ครับ อ่า
และจะได้เข้าชมอย่างปลอดภัยนะครับ
ฮะ
นี่
เชิญครับ
โอเคครับไปเลยครับ
ค่ะ ที่นี่มี Alpaca เยอะที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฟาร์ม Alpaca Hill เราเป็นที่แรกและที่เดียวเป็นฟาร์มเพาะพันธุ์
ค่ะ
Alpaca แห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
ก็มีจำนวนตอนนี้ก็เกือบ60 ตัวครับ
อ๋อ
60ตัว
ครับ
เยอะที่สุดแล้ว
มันมีสายพันธุ์แบบไหนบ้างครับ
Alpaca มี2สายพันธุ์ครับ
สองสายพันธุ์อ๋อ
มีสายพันธุ์ที่เรียกว่าฮูคายา
โหหายาก
กับอีกสายพันธุ์หนึ่งเรียกว่าสายพันธุ์ซูริสีธรรมชาติเขาเนี่ยมีอยู่22สีแล้วก็แตกเฉดออกไปเป็น40เฉด
อืม มีเฉด
โอ้โห
ครับมีเฉดมีแบบ
มีตาเฉดไปอีก 40โอ้โห
ครับอย่างที่เห็นอันนี้คือพิเศษนิดนึงอันนี้เรียกว่าสี rose grey จะ เป็นเหลื่อมๆนะครับเหลื่อมๆหายากมากครับ
Rose Grey อ่าน่าจะเป็นสีที่แพงที่สุด
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะนี่ Masquerade นี่เขาเป็น ลูกของแชมป์จากประเทศออสเตรเลีย
อื
นะครับ
ม
ตัวนี้
นะจับปั๊บขนนิ่มมากเลย
อ่ะ นิ่มมากๆเลย
ครับ
ขนนิ่มมาก
อาจารย์อย่างนี้ต้องเก็บภาพเป็นที่ระลึกซะหน่อยแล้ว
เอ ผมถ่ายคือสัตว์มันจะเคลื่อนไหวบ่อยไง นะจำเป็นจะต้องใช้การถ่ายหลายๆรูปนะแล้วก็
อ๋อ
เนื่องจากการจับเคลื่อนไหวจะต้องถ่ายใช้ speed สูงหน่อย
อืมเพราะว่า
speed สูงที่จะได้จับให้หยุดนิ่งไม่งั้นมันไม่เหมือน
ไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยหยุดนิ่งเนาะไม่ค่อยอยู่เฉย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย photohut Group ศูนย์จำหน่ายกล้องและสมาร์ทโฟน
นะเดี๋ยวผมจะเตรียมกล้องนะ
ค่ะ อ่า
เพื่อจะดักถ่ายแล้วไม่ให้เกิดความรู้สึกว่าตัว Alpaca เนี่ยมันตื่นเต้นตกใจเพราะเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้เพราะนั้นเราจะใช้วิธีแบบรีโมท
ค่ะ อ่าใช้รีโมท
นะ ใช้รีโมทซึ่งเรารีโมทโดยตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะเป็นทั้ง
โอเค
Android ก็ได้นะอย่างวันนี้ผมใช้ของตัว
อืม
N1 ของตัว Oppo นะเป็นระบบปฏิบัติการเป็น
อ๋อค่ะ
Android
อ๋อ
หรือจริงๆเนี่ยใช้ของพวกiOS ก็ได้
iOS ก็ได้
เป็น iPhone iPad อย่างเงี้ยได้หมด
อ๋อได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดนะครับทีนี้วิธีการก็คือว่ากล้องเนี่ยผมต้องเซตให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมใช้โหมด A แล้วกันโหมด A คือโหมดที่ควบคุมรูรับแสง
อ่าหมด ค่ะหมด
ผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นโหมดควบคุมรูรับแสงเองคือจาก
ค่ะ
auto ตรง F เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นควบคุมรูรับแสงเอง
ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งปกติเราจะหมุนวงแหวนมันก็จะ F ก็จะเปลี่ยนใช่ไหม
อ่าค่ะ
ทีนี้โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราไปควบคุมที่บริเวณสมาร์ทโฟนก็ได้ไม่เป็นไร
อ่าโอเคค่ะ
เดี๋ยวเรา on ปั๊บผม shutter speed ผมเปลี่ยนเป็น A ดีกว่า auto นะ
อื มเอา A เหมือน
ตอนนี้เรียบร้อยละ
ค่ะ
ทุกอย่างเรียบร้อยนะทีนี้ ตัวสมาร์ทโฟนเนี่ย
อ่า
นะครับถ้าโดยเริ่มต้นเนี่ยคนที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันเนี่ยมันต้องไปโหลดก่อน ก็ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเนี่ยจะชื่อว่า Fujifilm Camera Remote นะครับซึ่งไปโหลดได้ในถ้าเป็น
ต้องโหลดมาก่อน Camera Remote Fujifilm คำ
iOS ก็เป็น App Store แต่ถ้าเป็น Android ก็อยู่ใน
ใน App Store
Play Store
Play Store โอเคค่ะ
นะ ไปหาคำว่า Fujifilm Camera Remote ปั๊บ
อ่า
แล้วพอโหลดไปปั๊บมันก็จะมามีแอปอยู่ในเครื่องละนะ
ค่ะมีแอปอยู่ในเครื่องแล้ว
พอมีแอปอยู่ในเครื่องปั๊บเราก็ไปกดตัวเนี้ยมันจะมีปุ่มที่เป็นปุ่ม
ค่ะ
Wi-Fi อยู่เนี่ยเห็นไหมฮะ
อ่า อ๋อกดปุ่ม Wi-Fi ปุ๊บ
กดปุ่ม Wi-Fi ปั๊บ นะเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ตัวหน้าจอมันจะขึ้นแล้วเห็นไหม Wireless Communication ละนะเราก็มาที่ Setting นะครับ Setting อยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ Setting
กด Setting ปั๊บแล้วไปที่ Wi-Fi แล้วก็ไปติ๊กถูกเสียเนี่ยติ๊กถูกเห็นไหมฮะติ๊กถูกเชื่อมละใช่ไหมเราไปที่แอปเมื่อกี้แอปที่เมื่อกี้เราเข้าไว้ที่แอป
ค่ะ อ่า อ่า แอปเดิม ค่ะ
Camera Remote
ค่ะ
เห็นไหมมันก็จะขึ้น
ค่ะ
Camera Remote มา ทีนี้ Camera Remote ปั๊บมันก็จะมี Remote Control มี Receive ก็คือประเภทดึงรูปจากกล้องมาที
อ๋อ receive คือการดึงรู่ป
มือถือเราก็ได้นะตอนนี้เราจะใช้รีโมทเราก็กดไปที่
ค่ะ อ่า
remote control
โอเค
ตอนนี้ process ละ
อ่าโอเค
เนี่ยเห็นไหม
อ่า
ตอนนี้ถ้าเราขยับกล้องนะครับเราที่จอก็จะเห็นแล้วเห็นไหมเป็น live view เลยเห็นไหม
อ่าอ่า ได้
เป็น live view แล้ว นะ เนี่ยเราก็เอากล้องไปตั้งไว้นะในจุดที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็เอาสมาร์ทโฟนเนี่ยมาไว้ในอีกมุมหนึ่งซึ่งเราสามารถจะดูอากัปกิริยาบนจอนี้ได้นะครับเท่ากับดูจากกล้องโดยตรงนะเราก็ดูได้แล้วในเดียวกันเนี่ยตัวรีโมทนี้เนี่ยเรายังสามารถคุมเนื่องจากเมื่อกี้เราตั้ง
อืม ได้เลย ค่ะ อ่า
รูรับแสงเองเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเป็นโหมด A
อ่า ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถปรับ aperture ก็คือรูรับแสงตอนนี้เป็น f 3.2 กด
อ่า
aperture ปั๊บเราจะเปลี่ยนค่าได้นะครับเปลี่ยนค่า
อืม
เนี่ยเปลี่ยนค่านะฮะผมก็ตั้งเห็นไหม เปลี่ยนเป็น 4 แล้วเห็นไหมครับ
สี่
เป็น 4.5 5 5.6 เนี่ย
อ่า แล้วแต่เรา
แล้ว ก็คุมเรื่อง depth คือเรื่องชัดตื้นชัดลึกได้ละเราก็จะมาตั้งค่า ISO ก็ได้
ค่ะ
film simulation นะครับเปลี่ยนจาก
ค่ะ
vivid เป็นสีเป็นขาวดำนู่นนี่นั่นนะครับ
อ่า
เป็น soft เป็นอะไรได้หมดนะ white balance นะ
แล้วแต่ ค่ะ
เราจะเปลี่ยนเป็นเฉดเพื่อให้มันดูสีเข้มขึ้นสีออกอมโทนอุ่นขึ้นก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเอากลับมาที่เดิมเป็น
อืม อืม ค่ะ
auto ก็ย่อมได้ auto นะ
อันนี้ auto
auto ก็ได้นะครับโอเค
ค่ะ
เราจะถ่ายวิดีโอก็ได้ ถ่ายวิดีโอเราก็เลื่อนปุ่มนี้นะครับปกติเป็นภาพนิ่งแล้วก็เลื่อนมาปุ่มนี้ก็จะเป็นถ่ายวิดีโอ
อ่า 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 โอเค
แล้วเราก็กดปุ่มก็จะถ่ายวิดีโอได้
อ๋อง่ายมากเจ๋งสุดยอด <laughs> ค่ะ
เจ๋งไหม นะครับ เราก็ไปนั่งจิบกาแฟค่อยๆดูนะครับ
อ่า
ได้
ชิลได้เลย
มุมได้ปั๊บมันเข้ามาในกล้องเราก็กดถ่ายเลย
อืม อืม
ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปจัดมุมให้มันดีกว่าเดี๋ยวโอเคเราก็ถอยห่างมา
อ่าอ่าถอยห่าง
ถอยห่างมา มันจะได้ไม่ตื่นเต้นนะ
อ่ะ เดี๋ยวเราออกมาดูห่าง
เสร็จแล้วเราก็ ห่างออกมาห่างๆปั๊บเห็นไหมโอ้เราก็เห็นแล้วอากัปกิริยาละ
ๆค่ะ
นะดู ทีนี้เราบอกว่า
อันนี้เราถ่ายวิดีโออยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ตอนนี้เรายังไม่ถ่ายอะไรเลยครับผมดูอยู่
อ๋อยังไม่ได้ถ่ายนะ
แต่ตอนนี้เป็นภาพนิ่งไงสีแดงอยู่นี้
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
สมมุติว่าโอเคเราเห็นว่าจังหวะได้ปั๊บเราอาจจะจับโฟกัสเราก็สามารถกดหาโฟกัสได้เห็นไหม
อ่ะ
สมมุติว่าเราโอเครูปอย่างนี้โอเคแล้ว เราก็
ค่ะ
กดถ่ายชั่วเลย
อ่า
เห็นไหมก็ถ่ายไปอีกหนึ่งรูป
ได้ละหนึ่งลูกค่ะ
นะครับทีนี้เราบอกว่าถ้าอย่างนี้แล้วถ่ายวิดีโอดีกว่ามันเคลื่อนที่ตลอดเวลาแล้วก็โอเคเลื่อนมาถ่ายวิดีโอ
อืม เปลี่ยนอันนี้ก็
ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายวิดีโอแล้วเห็นไหมมันก็เริ่มขยับเห็นไหม
เริ่ม อ๋อเริ่ม
5 6 5 5 5 4 แสดงว่า
ค่ะ อันนี้เริ่มบันทึกเรียบร้อยแล้วอ่า
ใช่กำลังบันทึกอยู่ พอบันทึกปั๊บเราบอกว่าตอนนี้เราหยุดก่อนเราก็กดหยุด
หยุด
เห็นไหมครับ work ไหมครับ
สุดยอด
และแอปนี้ก็แอปฟรีด้วย
เอาเป็นแอปฟรีด้วย
แอปฟรีครับเพราะเราถ้าเราซื้อกล้องไอ้ Fuji X-T1 เนี่ยแอปเนี่ยเราก็ไปโหลดฟรีได้เลยแล้วก็ใช้ได้เลย
อ๋อถ้า อ๋อ
นะครับ ก็เป็นตอนนี้ก็จะเป็นตัว Fuji X-T1 ตัวเดียวที่สามารถทำระบบรีโมทได้
อ๋อเป็นตัวเดียวเท่านั้นรุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้น
ครับ แต่ถ้าตัวอื่นตอนนี้ยังแค่เป็นการดึงภาพเข้ามานี่เอง
อ๋อ
นะทีนี้เราดึงภาพสมมติว่าอะไรว่างๆบอกอยากดึงภาพเราก็กด
อ่ะว่างๆ
ปุ่มนี้นะครับปุ่ม play นะปุ่ม
ค่ะ
play ปุ๊บกด
อ่า
สักพักหนึ่งรูปมาแล้วเห็นไหม
มาแล้ว
รูปที่อยู่ในกล้องมันจะวิ่งมาที่สมาร์ทโฟนเรานะ
อืมสุดยอด
เราก็มาดูรูปเห็นไหม
ค่ะ อ่า
จริงๆถ้ารูปไหนเราชอบเราก็สามารถกดแล้วก็ดึงภาพจากที่กล้องเนี่ยมาเก็บไว้ในสมาร์ทโฟนได้เลย นะครับพอเก็บจากสมาร์ทโฟนปั๊บสมาร์ทโฟนเรามีไลน์เรามีอีเมลเรามีอะไรเราก็ส่งได้เลย
อ่า อ่า ส่งต่อได้เลย
นะส่งได้เลยนะครับ
ค่ะ
เช่นเราบอกว่ารูปนี้สวยเลยเราก็ติ๊กไว้นะ
อ่าอ่าหนึ่งลูก
หรือว่า ติ๊กไว้นะพอติ๊กไว้ปั๊บเราบอกรูปนี้สวยอีกรูปหนึ่งติ๊กไว้
อ่า
เราก็กด import
import ง่ายมากๆเหมือนเดิม
เรียบร้อยแล้วมันก็กลับไปที่โห มดถ่ายแล้วรูปนี้ตอนนี้กำลังดีมันรู้สึกมันกำลังจะอื้อหรือเปล่าเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เราโฟกัสมันหน่อย
อ่า
เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเป็นรูปนิ่งเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งโฟกัส
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วถ่ายชั่วเลย
โอเค
เห็นไหม
ค่ะ
ก็การถ่ายรูปก็ง่ายขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะง่ายขึ้นมากๆที่แต่ก่อนเราจะต้องเข้าไป
ใช่
ถึงตัวสัตว์แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องเลยแล้ว
ใช่ และยิ่งถ้าเรามีซูมยาวๆนะแล้วเราไปดักใน พงพวกที่แบบว่าเป็นจุดซ่อนนะครับ
อืม
แล้วก็ถ่ายพวกนกพวกอะไรพวกนี้เราก็อย่าโฟกัสเราก็อย่าจับกล้องเตรียมไว้ก่อนแล้วเราก็ออกมาข้างนอกใช่ไหม
อืม อ๋อใช่ใช่
แล้วคอยปั๊บแล้วก็ถ่าย โอเคเดี๋ยวเราลองหามุมนะที่มันเป็นมุมซ่อนๆหน่อย
ค่ะ
ดูอิริยาบถของมันแปลกๆดีไหม
อ่าแอบแอบดูเนาะ
เราลองไปอยู่ตรงแถวแถวฟางดีไหม
อ่าลอง ค่ะ
แล้วเราก็ถอยห่าง
อ่า
เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะดูเอ๊ะเรากำลังทำอะไรมันอยู่ตอนนี้มันก็เคี้ยวของมันไปแล้วเห็นไหม มันมองกล้องละโอเคเราโฟกัสหน่อย โอเคเราเดี๋ยวถ่ายละชั่ว
อ่า
เสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายวิดีโอดีกว่า
อ่าอ่า
เลื่อนวิดีโอ
ค่ะ
ตอนนี้เราถ่ายวิดีโอแล้วมันก็เคี้ยวธรรมชาติแล้วมันไม่เกร็งเอาไปแล้วดิ้นใหญ่เลยดูดิมันดิ้นใหญ่เลย
ค่ะ ปกติก็จะไม่ได้พามา
นะ โอเคเราปิดก่อนจบก่อน
อ่าพอแค่นี้ก่อน
เรามาดู Prairie Dog นะครับ
Prairie Dog
ซึ่ง Prairie Dog เนี่ยถิ่นกำเนิดเขามาจากอเมริกาอยู่ตามทุ่งหญ้า Prairie นะครับเขาเป็น คนไทยจะรู้จักกันในนามของกระรอกดินเขาอยู่ในดินอยู่ในรูนะครับลักษณะเด่นของเขาก็คือว่า เขาร้องเสียงเหมือนกับสุนัข
อ๋อมิน่าเขาถึงเรียกว่า dog ใช่ prairie dog เขาถึง
ใช่
ใช่ครับเพราะมีเสียงสุนัข
เรียกสุนัขเพราะดูมันหน้าไม่เหมือน dog เลย
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนนะมันเหมือนกระรอก
กระรอกมากกว่า
เหมือนกระรอก
คนละทาง
อ๋อแล้วคือ
นะครับ แล้วเนี่ยครับก็จะยกสองมือขึ้นมาทานนะครับ
ครับ
มาอำเภอสวนผึ้ง
ค่ะ
ถ้าไม่มาเที่ยวฟาร์มแกะก็ถือว่าไม่ถึงอำเภอสวนผึ้งใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ
เราก็มีฟาร์มแกะให้ นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมอย่างใกล้ชิดนะครับ
พอพูดถึงสวนผึ้งนี่เขาคนจะนึกถึงแกะ
ครับ มาถึงแกะเลย
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อสุทธิรักษ์ครับ
โอ้โหสุดที่รัก โอ้โห
มีความสามารถพิเศษคือสามารถกระดิกหางได้
อ๋อเวลากระดิกเนี่ยอ๋อกระดิกหางแล้ว โอ้โหตัวอื่นทำไม่ได้นะครับได้แค่ตัวนี้ตัวเดียว น้องสุดที่รักโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนี้กระดิกใหญ่เลยดูรู้ว่าจะเข้าทีวีนี่กระดิกใหญ่ สนับสนุนโดยแบตเตอรี่คอมมี่คุ้มพลังที่โปรกล้องเลือกใช้
อาจารย์คะ
ครับ
ร้านกาแฟที่อำเภอสวนผึ้งเนี่ยมีมากมายหลายร้านเลยค่ะ
โอ้เยอะเลย
ค่ะซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่เด่นมากๆเลยค่ะใครๆก็ต้องแวะมาชิมกาแฟร้านนี้ค่ะค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านโมไอคอฟฟี่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านใน
อ่ะไม่ต้องเข้าแล้วค่ะอาจารย์หนูจัดไว้ให้อาจารย์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ต้องเหรอ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคค่ะ
มา
น้องคะขอกาแฟหน่อยค่ะ
ก็เรียกว่านั่งชิมกันอยู่ตรงสวนเลย
มาแล้วค่ะ
เอามาแล้วโอ้โหเล่นสั่งมา3 แก้วเลยเหรอ
ค่ะซึ่งอันนี้นะคะชื่อว่า Sweet Heart Cappuccino ค่ะอาจารย์ซึ่งในกาแฟถ้วยนี้เนี่ยจะมีน้ำผึ้งอยู่ในนี้ด้วยค่ะอาจารย์ลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อ๋อก็เรียก คาปูชิโน่ผสมน้ำผึ้งโอ้โห่
ใช
มีหน้า Sweet Heart ไหนขอชิมหน่อย
ใช่ sweet ลองดูค่ะอาจารย์
อันนี้กาแฟเย็นคาปูชิโน่เลย
ค่ะลอง
อร่อยครับ
อ่า
ก็ หวานแบบหวานน้ำผึ้งคือหวานไม่เลี่ยน
อ่า อ๋อค่ะ นอกจากรสชาติกาแฟที่อร่อยแล้วเนี่ยบรรยากาศยังดีอีกด้วยนะคะร้านนี้
ใช่รู้สึกเขาจะทำเป็นมุมนะ
อืม
มีมุมสโตนเฮนจ์แล้วก็มุมที่เป็น หินที่แกะเป็นหน้าคนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นจุดเด่นของร้านนี้เขาเลยค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเรามาปริ้นรูปเดี๋ยว FujiFilm Instax Share
อ๋อ
มันเป็นปรินเตอร์รุ่นใหม่
Instax Share อ๋อเป็นพรีเซนเตอร์รุ่นใหม่
ใช้ฟิล์มแบบพวก Instax คือปกติ Instax เนี่ยเราเคยมีแต่กล้องถ่ายไงแล้วก็ดึงออกมาใช่ไหมนึกออกไหมฮะถ่ายป๊บได้รูปเลย
ค่ะ อืมอ่ะค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือเป็นปรินเตอร์
อ๋อเป็นปรินเตอร์
ใช้ฟิล์มระบบ Instax เหมือนกัน
ค่ะ
นะแต่เป็นปรินเตอร์แบบ Wi-Fi
ค่ะ
คือเราไม่ต้องมีสายอะไรพะรุงพะรังเบื้องต้นเนี่ยถ้าเรายังไม่มีแอปเราก็ต้องไปโหลดเหมือนกันไปโหลดแอปที่ชื่อว่า
อืม โหลด
Instax Share
Instax Share ค่ะ
พอโหลดมาเสร็จปั๊บเราก็ connect กันเราก็กด Instax Share ละ
กดเข้าไปเลยค่ะ
พอกด Instax Share นะแอปมันขึ้นมาปั๊บ Choose from the Gallery นะกด
รอแล้ว Gallery
เห็นไหมรูปมาแล้วเห็นไหมครับรูปนี้
แล้ว
โผล่มาแล้วปั๊บข้างล่างก็บอกว่า connect and print เราก็กด
โอเค
connect and print นะออกมาละดึงออกมาตอนนี้
ค่ะ
หน้าที่เราก็คือรอละรูปจะค่อยๆปรากฏ
รอ
ง่ายๆแค่นี้เอง
ง่ายมาก
แล้วก็ เอาไปเก็บไว้เลย
หนูเก็บไว้
สำหรับน้องแตงกวา
นี่ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์มีรูปสวยๆกลับไปอวดเพื่อนแล้วค่ะค่ะ
ครับ ทุกๆครั้ง ที่ผมออกเดินทางไปตามที่ต่างๆผมได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ความทรงจำดีๆไว้อีกมากมาย ผมคิดเสมอว่า ประสบการณ์ และความทรงจำดีๆเหล่านี้เป็นสิ่งล้ำค่า เพราะเราไม่สามารถหาซื้อสิ่งเหล่านี้ได้ แม้เราจะมีเงินทองมากมายเพียงใด ขอให้ทุกท่านถ่ายภาพอย่างมีความสุขครับ